ครับ นนท์ไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีเที่ยงๆ ครับ 21 กันยายน 2568 ครับ มา มา โอ้ย รถลงแล้วครับ เตรียมส่งครับทีนี้ รับเข้ามา ผมออกมานำรถอยู่สองคันครับ แล้วก็จะตามมาอีกสามคัน แต่ช่วงนี้คือต้องได้เอารถไปส่งแล้วครับ นะ ปลายทางสกลนครครับ โคกศรีสุพรรณเด้อ โครงบิ๊กจิ๋วครับ บิ๊กจิ๋วเหล็กเส้น เดี๋ยวสิไปรับรถทางโคกศรีสุพรรณกลับมาพร้อมครับ อ่ะ มาได้ราคากันนะครับ ฝากลูกค้า สวัสดีครับ โอ้ย งามเลยครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเอามาเทิร์นครับ ขายราคาทุนครับ ขายราคาทุน ขายราคาทุน อ่ะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ อ่ะ ยังมาเบิ่งของใหม่นิดนึงครับ ของใหม่เข้าร้านใหม่นี่ อันนี้เข้าเมื่อวานครับนี่ 95 ช้างทอง 95 ช้างทองครับ มา คันนี้คือติดมัดจำแล้ว RT 100 บิ๊กจิ๋ว สยามครับ คุณกำลังเปลี่ยนล้อครับ ฟังคุณ กำลังเปลี่ยนล้อ กำลังเปลี่ยนล้อ ZT 155 DI <laughs> สยามคัดคูครับ อ่ะ สวัสดีครับ